เจ็ดลูกครับผมสำหรับวันนี้ เต็มลำเรือครับ โอ้ยเยอะมาก เยอะกว่าทุกวันนะครับผม นี่ไง เรา สุดยอดครับนี่ ลูกแม่น้ำแควครับผม นี่ <laughs> ใช้ได้ครับใช้ได้ ยังไงก็ ฝากไว้ในอ้อมกอดน้อยๆด้วยนะครับผม
เอาน้ำใส่ไม่ได้ทีนี้ทีนี้ ระวังระวังน้ำปิวเออ
เอาสาดอย่างนี้ดีกว่า
พอแล้วพอแล้ว
มันใส่ไม่ได้มันโต้น้ำ
ยากตักยากตักยาก
มันยากกันดิ ยากมาก นี่ครับเจ็ดลูกเราเก็บมาหมดแล้วนะครับผมต้ม นี่ครับจะอยู่ด้านหน้าของเรานะครับ ด้านหลังของผมนะครับผม ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ต้มดักปลาครับผม อาหารของเราก็มีนะครับ วันนี้เราได้เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผมได้ปลาเต็มลำเรือเลย สำหรับวันนี้ เจ็ดลูกนะครับเจ็ดลูกก็ถือว่าได้เยอะอยู่ครับผม ไงโอเคป่ะ นี่ครับ ปลาเต็มลำเรือเลย ยอดตัวสวยๆทั้งนั้นนะครับไม่มีต่ำกว่าสามนิ้วนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาไปซื้อเรือเอาลำนั้นว่ะมันเข้ามาลำใหญ่
เนาะ เออ เอาเอาฮะ
ที่เราเข้ามาใช้มันจะลำบาก
อืมอ่า นี่ นี่ เยอะมากนะครับผมปลาเต็มเรือเลยครับพี่เต็มลำเรือกันเลยนะครับ ตอนนี้ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับผม
นิววิ่งขึ้นไปเอาสวิงมา
สวิงอะ
ดูสวิงที่บ้าน
สวิงจากปลาเราอะเออ เพราะว่า โอ้มือคงเก็บไม่หมดแน่วันนี้ สำหรับวันนี้ อ่า ไป
เดี๋ยวมิววิวขึ้นวิ่งขึ้นไปที่ตัก สวิงตักปลาเราอ่ะ
เออ
อันสี่เหลี่ยมเห็นป่ะ
เออของตาโจอ่ะ
อันสี่เหลี่ยมมันใหญ่ใช่ไหม
เออ
ไอ้ที่เหลี่ยมๆเลยอ่ะ ก็
สี่เหลี่ยมๆเลยนะ
เบียดอีกหน่อยรอดเลยล่ะ
เหลี่ยมๆเล็ก
โอเค สวย
ไปนี่
ไป นิ้วไป โดดเลย
ไปไหนแล้ว
เนี่ยโดดขึ้นเนี่ยแล้วก็ไปนู่นเลยเออ อ๋ออ่ะเถอะให้หน่อยเร็ว นี่ถึงนี้
ลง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 
นี่นี่ นี่ ไอ้ ไอ้ยะ อือไอ เออแป๊บหนึ่งก็ได้นี่อือ นี่นะครับต้มของเรา เจ็ดใบครับ
เก็บมาหมดเลย
เก็บมาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้โหปลา วันนี้โอเคเลยครับผม เต็มลำเรือเลย อืม นิ้วเร็วๆเด้อวิ่งเร็วๆ นี่ครับ ตัวสวยๆเป็นทุกตัวนะครับผม เป็นทุกตัวครับใครซื้อ รับประกันแบบเป็นๆเลยนะครับผมสนใจติดต่อได้นะครับ การเก็บอุปกรณ์นะครับผม นี่ได้กู้มาหมดเลยนะครับเจ็ดโลกู้มาหมดเลยเจ็ดใบ โอ้โห ผมเห็นปลาแล้วแบบ ตื่นตาตื่นใจมากเต็มทุกช่องเลยนะครับผม นี่ช่องที่หนึ่งครับ ช่องที่สอง นี่ช่องที่สามครับ ช่องที่สี่แน่นไปเรื่อยเลยครับผมเนี่ย ช่องที่ห้าช่องที่หกเป็นไง เจ็ดแปดช่องเก้าช่องเต็มหมดทุกช่องครับ โอเคมา นี่ก็ โอ้ย ช่องสามสี่ร้อยตัวอยู่ไหมนะได้ไหมไม่ได้สองร้อยตัวได้ไหม
ช่วงประมาณร้อยสองร้อยสองร้อยตัว
เออ โอเคโหไวทันใจมาก โอเคครับ
แล้วก็ขอจบ
ยังไงก็
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมกด subscribe ด้วยนะครับ อ่า
เป็นกำลังใจให้หน่อย
เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมอ่าพ่อ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ